สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ก็อยากรู้สวัสดีครับ
ไปก็ประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
ชีวิตเป็นยังไงบ้าง happy ไหมเอ่ยเจ็ดปีอาจารย์เขาบอกว่าดูจากเลขทะเบียนหนึ่งสองสามเจ็ดเนี่ยบอกว่าทำงานอย่างหนักหน่วงเลยจริงไหมฮะ
ก็พอมีพอกินอยู่ได้ครับ ก็พอมีพอกิน
ใช่ครับทำ
ก็ เก็บได้ก็พอได้เก็บอยู่ครับผม
อย่างนี้มันแปลว่าขึ้นเหนือสุดลงใต้สุดไปได้หมด
นี่รายการของเราครับจะมาวิเคราะห์เรื่องของเบอร์อย่างเดือนหนึ่งทำงานแบบช่วงนี้อยากรู้ไหมว่าดวงของเราเป็นยังไงชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลอง
ครับผมใช่ครับ ก็ ทำแทบทุกวันนะพี่ <laughs>
พูดเบอร์โทรศัพท์มือถือหน่อยได้ไหมฮะสุดยอดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้อาชีพที่ประกอบอยู่ตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับหรือว่า
อย่างเงี้ยจะชอบช่วยเหลือคน
มีงานเรื่อยๆ ถือว่าเลี้ยงตัวเองได้ครอบครัวได้
อ่าเพราะว่ามันเป็นเลขเป็นเลขแบบว่าอันนี้รถพี่เองไหมน้องกรมประชาสงเคราะห์
แล้ว เขาเรียกว่าน้องใช่ครับผมรถของรถตัวเองเลยครับ
รวยสบายเลยแล้วเงินที่เข้ามาเหลือเก็บไหมพี่
คือมันเป็นเลขที่สงสาร
ก็พอมีเหลือครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดี
อ๋อมีเหลือนี่แหละ
ใช่ครับ
คือแปดแปดเนี่ยมันแปลว่านักเลงใจถึง
รายการของเรานี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือ
แปดหกแปลว่าใจอ่อนแปลว่าป๋าก็จะให้บ่อย
ถ้าเรามีตัวเลขที่ดีก็จะเปลี่ยนชีวิตเราพลิกชีวิตเราถ้าเรามีตัวเลขที่ไม่ค่อยดีหรืออาจจะอยู่ในทางแย่ก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นดูอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ช่วย
คือมันมีอะไรก็จะเหมือนออกให้ก่อนแล้วก็ช่วยคนนู้นคนนี้ครับ เลขที่มันแสดงถึงความเป็นพี่เบิ้มเป็นพวกเจ้าพ่อนักเลงแบบว่าใจสปอร์ต
ทำนายตัวเลขของพี่ดูว่าเป็นยังไงบ้างไหนบอกเลขมาหน่อยโทรศัพท์มือถือ
กทมอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเลขแปดแปดแล้วก็แปดเจ็ดมันมาอยู่หัวท้ายก็แล้วคนเนี้ย
ตัดสามตัวหน้าออกพี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์มีแต่ศูนย์นะอาจารย์
ต้องช่วยบริวารช่วยคนนู้นคนนี้
โอ้มันเลข
มันเลขให้จำง่ายแล้วแปดหกแปลว่าใจนี่เลือกให้จำง่ายทีนี้ที่บอกว่าออกแนวเป็นประชาสงเคราะห์เพราะว่ามันมีเลขเก้าห้าด้วย
นะครับครับใช่ครับ ใช่ครับ เคยเคยเปลี่ยนเบอร์ไหมครับ เคยเปลี่ยนเมื่อประมาณเป็นสิบปีแล้วครับ
อันนี้เหมาะกับพระ พอมาอยู่ในเบอร์จำเบอร์แนวประชาสงเคราะห์
พอจำเบอร์สิบปีได้ไหมหกหนึ่งศูนย์สามแปดสองสองครับ
นะครับก็จะช่วยคนได้ง่ายแต่ว่าคือบางทีตัวเองก็เหนื่อยเองสามแปด
หกหนึ่งศูนย์สาม
เนี่ยล่าสุดนี่โดนพักงานโดนไปพันเก้า
สองสองโอเค คือต้องเอามาเปรียบเทียบกันนะครับถ้าคนเราเคยเปลี่ยนเบอร์เนี่ย
ก็ให้ตังค์เขายืมอย่างเงี้ยเพราะหนึ่งเนี่ยเขาทำงานอย่างเงี้ย
เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือ
สองพันห้า
อารมณ์ของผู้ใช้เนี่ยที่มันต่างกัน
ทำอะไรก็ให้เมียหมด
เป็นเป็นแบบคอยคอยดูแลคน support แสดงว่าเลขนี้ก็จะเป็นเลขที่ทำให้
เบอร์เนี่ยเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าถ้าเบอร์เดิมแปลว่านักเลงแบบใจร้อน
ใช้จ่ายเยอะด้วยแล้วก็แบบเหมือนทุ่มเยอะด้วยถูกไหมอาจารย์
เป็นคนอารมณ์แบบบู๊ นะครับคืออันนี้คือเบอร์เก่ามีตัวหนึ่งที่มันแปลว่าปัญหาทีนี้เบอร์ปัจจุบันทีนี้งานอย่างเงี้ยมันมีสารพัดปัญหาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอารมณ์อาจจะเก็บแปลว่าแก้ปัญหาเก่งนะครับถามว่าอารมณ์มันเก็บจะโดนเรียกใช้บ่อยกรณีที่มันมีเลขศูนย์ตัวเลขที่มันจ่ายง่ายตัวเลขที่มันเหนื่อยแบบนี้มันจะทำให้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้เราก็จะเหนื่อยน้อยลงไม่มีอาการไม่ใช่ว่าหายเหนื่อยทันที
มันน่าจะชัดความบู ทีนี้ ก็ยังบูอยู่
อ่าสมัยก่อนที่บอกเนี่ยขับรถเนี่ยใครมานั่นอ่ะไม่ได้เลยนะ
นะครับเวลาเปลี่ยนตัวเลขเนี่ยมันจะคือแบบกลายเป็น จากที่เสียมากเนี่ย
เอาเลย
ใช่ใช่ครับ
ให้มันเบาลงมา
เลย
ทุกวันนี้เหมือนอาจารย์บอกเลย
ทำอะไรได้สบายขึ้น
อีกหนึ่งท่านละครับตัดสามตัวหน้าออกครับ
เราก็ใจเย็นครับ คิดว่าช่างมันช่างมันช่างมัน
แสดงว่านิสัยของพี่หรือว่าอารมณ์ของพี่เนี่ยเปลี่ยนหลังหลังจากที่เปลี่ยนเบอร์
มันมีเลขแปดสี่ข้างหน้ามีเลขสี่แปดข้างหลัง
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนถือว่าเปลี่ยนเลยครับ
อ่า
มีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์แบบเลขนี้
ตัวนี้มันจะมีตัวเสียอยู่นะครับอันนี้ใครๆก็ไม่อยากได้
แปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้น
ยังไงอะยังไงอะ
คือเลขศูนย์กับหนึ่ง ถ้าศูนย์กับหนึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยมันแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้น
ล่าสุดค้ำรถให้ครับ หัวหน้าชุดเพื่อนร่วมงานด้วยกันนี่ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า
แต่ว่าเขาไม่ส่งงวดรถเขาหนีครับ
เราไปช่วยเหลือเขาเขาก็ไม่แล้วก็ภาระมาที่พี่แต่ที่จะบอกว่าโดยธรรมชาติคือเขามีศูนย์เยอะ
ครับภาระมันตกที่ผมครับ
คือไอ้สี่สิบแปด
คือไอ้สี่สี่แปดแปดสี่เนี่ยสำหรับชีวิตทั่วไปแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้นเบอร์เดิมสำหรับทำธุรกิจเนี่ยน่ากลัว
ครับ
เพราะว่าสี่แปดแปดสี่จะเจอแบบว่าขึ้นลงขึ้นศาลคดีความรู้สึกแบบว่าเมื่อก่อนไปออกงานบ่อยถ้าแก้ได้ก็ดีไปไหนไม่ก็ไปแต่ทีนี้เลขแบบเนี้ยแต่ว่าชีวิตเนี่ยทำมาหลายอาชีพทำมาหลายอาชีพไหม
เหมือนแบบหลับตาเห็นเลย
เพราะว่าสี่แปดแปดสี่หมายถึงว่าคนที่ทำอะไรหลากหลายเปลี่ยนเยอะๆนะครับอย่างเงี้ยเปลี่ยนอาจจะดีขึ้นเพราะว่าไม่งั้นเลขเนี่ยมันจะคอยเวลาใครโทรหาหรือโทรหาใครมันก็จะบอกว่า
ไม่มีไม่มีปาร์ตี้เลยใครชวนไปไหนไม่ไปทำแต่งาน ทำแต่งานเลยครับ อันนี้คือตัวแทนของคนที่มีเลขศูนย์เยอะ ศูนย์คือเก็บตัวโลกส่วนตัวสูง
ปัญหาปัญหาเรื่องเรื่อง
ครับ
เราเปลี่ยนรหัสได้จะดีขึ้นเพราะไม่งั้นพี่จะเหนื่อยเพราะว่า
แล้วไม่ชอบสังคม คือสังคมบางที
ไแปดสี่ข้างหน้าสี่แปดข้างหลัง
สวัสดีคนนั้นไปทักคนนี้เราขี้เกียจ
สารพัดสักกระเบือยันเรือรบมาหมด
แล้วทำให้กลายเป็นอย่างเมื่อก่อนจะพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวนี้จะกลายเป็นคนมีเปลี่ยนจะพูดน้อย
เปลี่ยนเปลี่ยนจะดีครับ
อันนี้ถือว่าเจอกัน
นี่ครับ
ไม่สนิท
จะได้เปลี่ยน
เพิ่งเจอกับอาจารย์ครั้งแรกแต่
ก็ไม่คุยครับ
โอ้โห
อาจารย์บอกมาตรงไหมทำไมมันเปลี่ยนง่ายขนาดนั้นพี่แต่พี่คุยบ่อยนักเลงเพราะฉะนั้นนะครับ
เอาทำไม ตรงไหมฮะ ไม่ได้หยิ่งไม่ได้หยิ่งนะแต่ว่ามันไม่อยากคุย
ใครที่มีเลขเหมือนกับพี่เขาเป็นชุดแบบนี้นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการงานเพราะจะทำอะไรก็จะอาจจะไม่มีเงินเก็บหรือว่าอาจจะต้องมีภาระและค่า
เราไม่สนิทเราก็ไม่ค่อยอยากคุยไม่ค่อยกล้าคุยอะไรเงี้ยประมาณนี้ทำอะไรก็จะอาจจะไม่มีเงินเก็บหรือว่าอาจจะต้องมีภาระและค่า
แต่ถ้า
ใช้จ่ายเยอะ
ใช้จ่ายเยอะ
จะเปลี่ยนเนี่ยงานจะเยอะกว่านี้นะ
ขึ้นด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ควรจะมีเลขอะไรอยู่ใน
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ชุดตัว
ครับ
ครับ
โทรศัพท์ไหมครับ
เอ่ออย่างอย่างตัวหนึ่งก็คือเลขสามหกก็ได้นะครับอย่างสามหกเนี้ยก็ได้
ครับ
แล้วก็ ให้มีเลขห้าด้วยผมจะเน้นถ้าเป็นเลขแบบทำมาหากินแล้วราบรื่นมีงานทุกวันมีเงินทุกวันคนเมตตาชีวิตไปแบบได้เรื่อยๆนะครับคือสามหกห้า
สามหกห้า
แต่ต้องให้มันไม่มีจุดเสียนะ
วางตำแหน่งที่ดี
เจ็ดตัวนะครับ
ครับ
ให้มันมีตัวนี้ใส่เข้าไป
โอ้สุดยอดมากเพราะฉะนั้นหลักการดูหรือว่าวิธีการดูก็มีเรื่องของศาสตร์ของเขาอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เรามาร่วมพูดคุยกันขอบคุณพี่มากๆนะครับไม่รบกวนแล้วครับพี่
ครับ